สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมบ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ขนมบ้าบิ่นเป็นขนมไทยอีกอย่างที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมหลักมีไม่กี่อย่าง และที่สำคัญอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆค่ะ และวันนี้เราจะทำเป็นสูตรใบเตย เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการทำน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ โดยการนำใบเตยประมาณหนึ่งกำมือ มาล้างทำความสะอาดจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และนำมาปั่นให้ละเอียดโดยการเติมน้ำเปล่าจำนวนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนำมากรองและคั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตย ก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสีเขียวเข้มแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ทำน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลและเกลือนะคะ ผสมรวมกันในชามผสม จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนผสมรวมกันให้เข้ากันค่ะ นำน้ำใบเตยเข้มข้น ใส่รวมลงไป จากนั้นเติมกะทิ ใส่รวมลงไปและใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี จนไม่เหลือฝุ่นแป้ง เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราจะใช้ไม้พาย ปาดที่ขอบชามผสมและก้นของชามผสม เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนำมะพร้าวที่ขูดเป็นเส้นๆนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นมะพร้าวที่สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อมะพร้าวอ่อนที่แช่แข็งมา ทิ้งไว้ให้ละลายก่อนค่ะ จากนั้นนำเนื้อมะพร้าวทั้งหมดนะคะ ใส่รวมลงไปในส่วนผสม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมของแป้งขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน จากนั้นเรามาทำขนมบ้าบิ่นแบบแผ่นใหญ่กันก่อนค่ะ ใช้กระทะก้นแบนและเปิดไฟปานกลาง ทาน้ำมันพืชบางๆให้ทั่วก่อน จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งขนมบ้าบิ่นลงไปให้ทั่วกระทะ ปริมาณขึ้นอยู่กับความต้องการความหนาบางของแผ่นขนมค่ะ เกลี่ยส่วนผสมให้มีความสม่ำเสมอจนทั่วแผ่น จากนั้นปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนระอุค่ะ รอสักพักพอแป้งสุก แป้งด้านล่างจะมีสีเหลือง จากนั้นเรากลับด้านเพื่อให้แป้งมีความเหลืองทั้งสองด้านค่ะ เมื่อขนมบ้าบิ่นมีสีเหลืองสวยทั้งสองด้าน จากนั้นนำออกมาพักให้คลายร้อนค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นชิ้นขนาดเล็กๆตามความต้องการได้ค่ะ โดยการหยอดแป้งลงไปในกระทะตามปริมาณที่ต้องการ จากนั้นเกลี่ยให้เป็นแผ่นขนาดตามที่ต้องการค่ะ จากนั้นรอสักพักหนึ่งให้แป้งเซ็ตตัวและกลับด้าน เราจะทอดกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าขนมบ้าบิ่นจะมีสีเหลืองสวยจนทั่วค่ะ เมื่อได้สีเหลืองสวยแล้วนะคะ จากนั้นนำออกมาพักให้คลายร้อนและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็จะได้ขนมบ้าบิ่นที่มีความกรอบนอกและก็นุ่มเหนียวด้านในค่ะ ส่วนขนมบ้าบิ่นที่เราทำแผ่นใหญ่ไว้นะคะ เราจะรอให้คลายร้อน แป้งก็จะมีความกรอบนอกและมีความเหนียวนุ่มด้านในค่ะ จากนั้นเราจะใช้กรรไกรมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆขนาดตามต้องการค่ะ เราสามารถนำไปเสิร์ฟขณะที่ขนมยังอุ่น ขนมก็จะมีความกรอบนอกและมีความเหนียวนุ่มด้านในมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญมีความหอมใบเตยมากๆเลยนะคะ และเมื่อขนมเย็นสนิทขนมก็จะมีความกรอบนอกและนุ่มในไม่แข็งตัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อน เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ